ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางฮานอยมัดรวมของมาดามยู วันที่ 30 ธันวาคม 2567 แนวทาง 3 ฮานอยวันนี้ วิ่งรูด 4 กับ 2 เจาะ 40 46 เน้น 43 45 เจาะ 21 25 เน้น 23 และ 27 ชุด 3 ตัว 742 แนวทางฮานอยใบเลขกำลังวัน เม็ดเดียว 22 ชุด 3 ตัว 927 ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย มาดามยู เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ